มาที่คุณแม่ท่านนี้เลยค่ะ เพิ่งย้ายตัวอ่อนสองตัว สมมุติว่าเจอซาวสองถุงตั้งครรภ์นะคะ แต่ต่อมาอีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็ยังแข็งแรง แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยแท้งหรือฝ่อไป ความกังวลใจของคุณแม่ท่านนี้ก็คือบอกว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะไปต่อได้ไหม หรือว่าจะแท้งไปเหมือนกับตัวแรก โอเค มาทำความเข้าใจแบบนี้นะคะ กรณีทำเด็กหลอดแก้วแล้วมีการย้ายตัวอ่อนสองตัว สมมุติย้ายสองตัวแล้วติดทั้งสองตัว เวลาเราซาวเราก็จะเจอเป็นครรภ์แฝดนะคะ อาจจะเจอเป็นสองถุงตั้งครรภ์ สมมุติว่าถุงตั้งครรภ์ A กับถุงตั้งครรภ์ B ถุงตั้งครรภ์ A ก็มีน้อง A ถุงตั้งครรภ์ B ก็มีน้อง B สมมุติว่าน้อง A เนี่ยเกิดไม่แข็งแรงฝ่อไป ถุงตั้งครรภ์ก็จะค่อยๆฟีบค่อยๆฝ่อไปด้วย แต่จะไม่เกี่ยวข้องกับน้อง B หากน้อง B แข็งแรงดี เขาก็ยังไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่เจอสองถุงตั้งครรภ์แล้วปรากฏว่าอีกถุงตั้งครรภ์หนึ่งเริ่มฟีบเริ่มฝ่อ เพราะว่าน้องเนี่ยไม่แข็งแรง ไม่ต้องกังวลค่ะ อีกถุงหนึ่งเขาก็ยังคงดำเนินต่อไปได้ หากเขาแข็งแรงนะ แต่ถ้าเขาไม่แข็งแรงเขาก็มีโอกาสที่จะฝ่อได้ทั้งคู่ แต่ไม่ได้เกี่ยวกันว่าถุงที่ไม่แข็งแรงเหนี่ยวนำให้ถุงแข็งแรงฝ่อตามไปด้วย อันนี้ไม่เกี่ยว เพราะว่าเป็นสองถุงตั้งครรภ์ คือเขาแยกถุงตั้งครรภ์กัน แยกรกกัน แยกแหล่งอาหารกัน แต่ถ้าเป็นการแฝดแบบไข่ใบเดียว อสุจิตัวเดียวกันนะคะ เช่นใส่ตัวอ่อนตัวเดียว แต่ตัวอ่อนตัวเดียวนั้นเกิดไปแตกต่อ เกิดไปแตกต่อกลายเป็นสองตัวแต่จริงๆ คือมาจากไข่ใบเดียว สเปิร์มตัวเดียวนะ แล้วเกิดกลายเป็นสองตัว แล้วอยู่ในถุงตั้งครรภ์เดียว คือมีสองตัวอยู่ในถุงตั้งครรภ์เดียว พอตัวหนึ่งฝ่อ มีโอกาสสูงที่อีกตัวหนึ่งจะฝ่อไปด้วยค่ะ เพราะว่าบางทีเขาใช้รกเดียวกัน แล้วก็ใช้ถุงตั้งครรภ์เดียวกัน เขาอาจจะดึงเลือดนะคะ ของอีกตัวหนึ่ง ซึ่งทำให้อีกตัวหนึ่งฝ่อไปได้ด้วย แต่ถ้าเจอสองถุงอันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าอีกถุงหนึ่งฝ่อ อีกถุงหนึ่งก็ยังไปต่อได้หากน้องแข็งแรงนะคะ